เฮ้ย แม่นี่ แม่พาเรามาผิดบ้านหรือเปล่าอ่ะทำไมมันติดป้ายอย่างเงี้ย
มันจะผิดบ้านได้ยังไงแม่จำได้แม่นเลยล่ะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านยายมายนะจะมาผิดบ้งผิดบ้านได้ยังไงกัน
นี่ยายฟ้า ฉันว่าบ้านยายมายเนี่ยมันดูเปลี่ยนไปนะ
อ๋อ หรือว่ายายมายมันปรับปรุงบ้านมันเหรอตอนที่พวกเราไปเที่ยวอ่ะ
แต่ มันก็แปลกๆนะแม่ปรับปรุงบ้านอะไรอ่ะแล้วทำไมต้องติดขายบ้านอย่างเงี้ย
ยายมายนะยายมาย มันทำบ้าอะไรของมันเนี่ยฮะ ใจคอมันอ่ะจะไม่ให้พวกเราเข้าบ้านเลยใช่ไหม
โอ้ยพวกแกหยุดเถียงหยุดคุยกันได้แล้วฉันเดินทางมาเหนื่อยๆเนี่ยฉันอยากจะพักผ่อนนะ
เอาเป็นว่าฉันโทรหายายมายแล้วกัน มันทำบ้าอะไรของมันวะเนี่ย นี่ยายมาย แกทำอะไรกับบ้านของแกเนี่ยฮะพวกฉันแค่ไปเที่ยวสองเดือนนะแล้วทำไมแกกลับมาขายบ้านแบบนี้รีบมาเคลียร์เดี๋ยวนี้เลยยายมาย
เอ้านี่ทุกคนกลับกันมาแล้วเหรอคะ คือว่ามายลืมบอกไปอะค่ะบ้านหลังนั้นเนี่ย มายประกาศขายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฮะ พี่มายนี่พี่พูดเล่นหรือเปล่าอะฮะ ขายบ้านอะไรนี่ฉันไปเที่ยวกันแค่สองเดือนเนี่ยจะมาประกาศขายบ้านได้ไงฮะ แม่เขาจะเก็บบ้านหลังเนี้ยเอาไว้ให้ฉันเป็นเรือนหอนะพี่ทำงี้ได้ไง
อะไรนะใครกันแน่ที่ล้อเล่นนี่ตองเล่นมุกปะเนี่ยตองบ้านหลังนั้นนะพี่ซื้ออยู่ตั้งแต่สมัยพี่อยู่มหาลัยแล้วนะแล้วมันจะกลายไปเป็นเรือนหอของตองได้ยังไงอีกอย่างมันเป็นบ้านของพี่พี่จะขายพี่ต้องบอกตองด้วยเหรอ
นี่ยายมายแกกล้ามากเลยนะที่มาขายบ้านแบบเนี้ย ได้ ถ้างั้นพวกฉันจะตามไปอยู่บ้านหลังหนึ่งของแกตอนนี้แหละ
ใช่แม่พูดถูกแม่เขาเคยบอกว่าเขาจะเก็บบ้านหลังนี้เอาไว้ให้ตองตอนแต่งงานแต่พี่มาขายบ้านอย่างเงี้ยแล้วตองจะทำยังไงอะฮะ ไม่รู้อะพี่รีบโอนเงินมาให้ตองเดี๋ยวนี้เลยค่าขายบ้านอะ
ทำไมถึงได้หน้าด้านกันขนาดนี้เนี่ย บ้านมันก็บ้านของพี่แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับตอง พี่บอกเลยนะ เตรียมตัวกลับบ้านต่างจังหวัดกันได้แล้วเพราะถ้าเกิดไม่ยอมกลับไปในวันนี้เนี่ย ไม่ขอเตือนเลยนะคะแม่ทุกคนได้ไปนอนที่สะพานลอยแน่
นี่นี่ยายมายยายมายยายมาย หนุ่มบ้าเฮ้ย โทรหาน็อตนะ
โทรเลยค่ะแม่
ฮัลโหลน็อต แกฟังแม่ให้ดีนะตอนนี้เมียแกมันประกาศขายบ้านไปแล้วอ่ะไม่หนำซ้ำยังไล่พวกเราออกจากบ้านยังกับหมูกับหมาแกรีบจัดการให้แม่เดี๋ยวนี้เลยนะ บ้าเอ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
เอ้ย โอ้ย เกิดเรื่องอะไรอีกเนี่ย
เฮ้ย
ฮัลโหลไมค์ นี่ไมค์ขายบ้านหลังนั้นไปแล้วเหรอ แม่พี่กับป้าเขาเพิ่งกลับมาเขาไม่มีที่อยู่นะ
พี่น็อต แล้วจะให้มายทำยังไงบ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านของมายมายอยากจะขายมายก็ขายสิตอนนี้เนี่ย พี่ก็ให้ครอบครัวของพี่ไม่ว่าจะเป็นแม่น้องสาวหรือว่าป้าของพี่ย้ายไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเหมือนเดิมสิคะง่ายจะตาย
ไมค์พี่รู้ว่าที่ผ่านมาแม่พี่กับป้าพี่อะเขาเป็นคนผิดจริงๆโดยเฉพาะวันที่ไมค์คลอดอะพวกแม่ไม่เคยดูแลไมค์เลยแต่พวกแม่ก็ขอโทษไมค์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ขอโทษเหรอ คิดว่าขอโทษแล้วมันหายกันง่ายๆเลยไงคะ และคิดว่าคำขอโทษของพวกเขานี่มันมาจากใจจริงๆหรือไงพี่น็อตพี่เชื่อหรือไงอ่ะเขาก็แค่ขอโทษเพราะว่าตอนนี้มายมีเงินแค่นั้นแหละเขาก็แค่เสแสร้งแกล้งทำกันไป พี่น็อต ที่ผ่านมาเนี่ยมายอดทนมาตลอดแล้วนะแล้วตอนที่พวกเขาพากันไปอยู่ในบ้านของมายโดยที่มายไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย มายยังพอทนได้แต่ตอนนี้จะมาบอกว่าบ้านหลังนั้นจะยกให้เป็นเรือนหอของตองเนี่ยนะมันบ้าไปแล้วกันหรือเปล่าฮะ
ไมค์ไมค์ก็รู้ไม่ใช่เหรอแม่กับป้าพี่อะเขาก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ ไมค์ก็ยอมยอมพวกเขาไปเถอะนะ
ทำไมมายจะต้องยอมด้วย ในเมื่อบ้านหลังนั้นมันเป็นสมบัติของมายพี่น็อตถ้าเกิดพี่ยังเข้าข้างแม่พี่อีกแล้วก็เราสองคนได้หย่ากันแน่แล้วพี่อย่าคิดนะว่าจะเอาอะไรไปจากมายได้แม้แต่บาทเดียว
เอ้านั่นไงแม่โทรมาแล้ว
ฮัลโหลน็อตว่ายังไง
ฮัลโหลครับแม่ ผมว่าแม่รีบไปเก็บข้าวของแล้วก็กลับบ้านที่ต่างจังหวัดเถอะนะครับ ผมกับไมค์อ่ะคงไม่มีที่ให้แม่อยู่หรอกนะครับ
อะไรนะน็อตนี่มันเรื่องจริงเหรอฮะ นี่ใจคอแกจะปล่อยให้แม่กลับไปอยู่บ้านนอกเหรอฮะ แกจะให้แม่กลับไปอยู่ได้ยังไง ในฐานะที่ฉันเป็นแม่แกแกทำแบบนี้ไม่ได้นะน็อตแกจะเห็นเมียแกดีกว่าพวกเราได้ไงฮะน็อตไม่ได้นะ
แม่ครับ ผมพยายามอดทนเพื่อให้ครอบครัวของเรามีความสุขแต่แม่ไม่เคยเห็นความลำบากของผมเลย เวลาที่แม่กับไมค์ทะเลาะกันน่ะผมก็ได้แต่บอกไมค์ว่ายอมยอมแม่ไปเถอะแต่แม่ดูครั้งนี้สิครับสิ่งที่แม่ทำครั้งนี้มันมากเกินไปจริงๆ
นี่น็อตแกกล้าพูดแบบนี้กับแม่ได้ไงฮะฉันเป็นแม่แท้ๆของแกนะแต่ว่าแกกลับมาเข้าข้างเมียแกเนี่ยนะ
แม่ครับถ้าแม่ยังอยากอยู่บ้านหลังนั้นต่อแม่ก็ลองไปถามญาติพี่น้องของแม่ดูสิครับว่าใครกันแน่ที่ผิด ถ้าญาติญาติของแม่เห็นด้วยกับแม่เดี๋ยวผมจะไปขอให้มายเปลี่ยนใจแล้วก็จะเอาบ้านหลังนั้นกลับคืนมาเองครับ
นี่น็อตแกทำบ้าอะไรของแกนะฮะนี่เหรอสิ่งที่แกตอบแทนฉันมาตลอดชีวิตฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูแกมาจนโตขนาดเนี้ยแต่สุดท้ายแกกลับหน้ามืดตามัวไปเข้าข้างเมียแกงั้นเหรอไอ้บ้าเอ้ย
แม่ลองคิดดูนะครับ งั้นแค่นี้นะครับ
ไอ้น็อตไอ้น็อต
โอ๊ย
นี่มันวันซวยอะไรของฉันเนี่ย
ทำไงอะแม่แล้วบ้านตองอะ
จะทำไงได้ล่ะก็ต้องกลับสิ
โอ๊ย
โอ้ย ไปสิ
บางครั้ง เราต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนกลางก็ตาม